รู้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสัตว์อยู่โน่นครับ เล่าเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุให้ฟังหน่อยครับ เป็นมายังไง
ก็คือศูนย์วิทยุสยามรับแจ้งมีผู้ป่วยครับแฟลตคลองจันทน์อาคารที่ 28 นะครับ แล้วเสร็จแล้วรถพยาบาลเป็นซึ่งนี่เป็นผมเองครับขับไปรับผู้ป่วย เราได้นำผู้ป่วยขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังออกจากซอย เสรีไทยซอย 5 ครับ พอระหว่างออกจากซอยมาเนี่ย รถคันดังกล่าวอ่ะผมได้เห็นแล้วครับว่าเขามา แต่ว่าคือมันห่างจากเราประมาณ 400-500 เมตรอ่ะ ครับรถก็เลยออกไปตามปกติครับ พอช่วงจังหวะรถพยาบาลออกไปครับ สักพักหนึ่งรถคันดังกล่าวครับ ก็คืออยู่ดีก็มาปาดหน้าเลย ปาดหน้าตามในคลิปเลยครับ เราก็เลยโอเค ก็ปกติ เราก็วิ่งตามทางไปปกติครับเขาก็ขวางทางเรา พอมันมีอยู่ช่วงสักพักหนึ่งครับ ช่วงประมาณแถวแถวหน้าโรงเรียนนะครับ ก็เขาพยายามที่ว่าเขาจะหลบเรา แต่ก็ยังคล่อมเลนเราอยู่ รถพยาบาลก็เลยพยายามแซงออกไป พอรถพยาบาลแซงขึ้นไปได้ครับ ก็ ไปรถติดอยู่ช่วงเลนแยกอีด้า พอรถติดระหว่างที่รถติดอะครับ รถคันดังกล่าวครับเขาก็ มาเทียบข้างครับ ทางด้านข้างคนขับ แล้วก็เหมือนกับว่า พูดจาอะไรสักอย่างครับ ผมไม่ได้ยินเพราะมันมีเสียงไซเรน แล้วก็ชี้หน้า รถพยาบาลซึ่งตัวผมเองเนี่ย ไม่ตอบโต้อะไร เราก็เลยโอเคเราไม่ตอบโต้อะไร พอรถด้านหน้าอยู่ระหว่างการขยับอะครับ เป็นช่วงเวลาไฟเขียวพอดีก็คือ เขาก็ขับรถ มาขวางหน้ารถเรา เราก็เลยหยิบไมค์ประกาศว่า บนรถเรามีกล้องหน้ารถ เราบอกว่าบนรถเรามีกล้องหน้ารถ และบนรถเราก็มีคนไข้อยู่ด้วย ยังไงผมขอทางด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ครับเขาเหมือนทำนองว่าเหมือนยกไม้ยกมืออะไรสักอย่างครับ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็ขับ ขวางไปสักพักหนึ่งเขาก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับแล้วรถพยาบาลก็นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลครับ
ไซเรนหรือมีสัญลักษณ์บอกเรามี
เปิดครับเราเปิดทั้งสัญญาณไฟและสัญญาณเสียง
ผู้ป่วย
และ ช่วงที่เขาขวางหน้ารถอะครับ เราก็ได้ประกาศแล้วว่าบนรถเรามีคนไข้ เราขอความอนุเคราะห์เขาครับ แล้วเราก็บอกว่าถ้าก็ว่าถ้าเขา มีปัญหาอะไรหรือว่าข้องใจอะไรครับ เราบอกว่าเรามีกล้องหน้ารถ ครับ
ลักษณะเมาไหมครับคนขับ
ดูแล้ว ไม่น่าจะเมานะครับ เพราะดูแล้วไม่น่าจะเมาครับ ใช่แล้วมันจริง ๆ แล้วแกมันสูงอายุด้วยครับ เป็นคนช่วงวัยประมาณ 40-50 ปีครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับเราได้ไปส่งผู้ป่วยผู้ป่วยได้เป็นอะไรมากไหมครับได้ส่งโรงพยาบาลไหม
พอผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลครับ ผู้ป่วยถึงโรงพยาบาล คนไข้เพียงแค่คือเขาอ่อนเพลียไม่มีแรงเฉยๆครับ เป็นคนแก่ครับติดเตียง ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะทำไงต่อครับ
ก็ทางผู้บังคับบัญชาของมูลที่ครับก็ให้มาลงบันทึกประจำวันในเบื้องต้นครับ
ผมไม่ได้แจ้งความใช่ไหม
ใช่ครับให้ลงบันทึกประจำวันในเบื้องต้นครับ
อยากจะฝากถึงคนที่จะใช้รถใช้ถนนเมื่อเจอรถพยาบาลหน่อยครับว่าต้องทำยังไง
ก็คือจริงๆแล้วครับรถพยาบาลหากเขาเปิดไฟเปิดเสียงครับก็จะมีเคสกรณีฉุกเฉินนะครับหรือมีผู้ป่วยบนรถนะครับก็ฝากถึงประชาชนนะครับ ถ้าหาก เห็น สัญญาณเสียงหรือสัญญาณไฟอะครับก็ขอความอนุเคราะห์ครับขอ หลบให้รถพยาบาลนิดนึงอะครับ
ต้องทำยังไงครับบอกเผื่อคนที่จะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
จริงๆแล้วครับในเบื้องต้นนะครับการหลบรถพยาบาลนะครับหากเป็นการรถติดนะครับคือ หลบซ้ายได้ก็หลบอะครับขยับขวาได้ขยับไปนิดนึงครับเดี๋ยวรถพยาบาลเขาจะแทรกกลางไปเองครับ
ครับ
ครับ
และผลเสียของการที่ไม่หลบมันจะมีอะไร เยอะไหมครับ
ผลเสียของการไม่หลบคือถ้าเป็นเคสหนักอะครับหรือว่าเป็นเคสที่ว่าต้องทำการปั๊มหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีผลเสียต่อคนไข้อะครับ
อาจจะถึงขั้นชีวิตก็ได้
ใช่ครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
ครับ